สวัสดีครับผม สวัสดีครับทุกคน สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักนะครับผม บ้านใครฝนตกมั่งครับผม บ้านน้าต่อหนักใช้ได้เลย วันนี้ตอนเช้าไม่ได้ไปไหนครับผมมาเก็บ มาตัดยอดผักครับมันยาวเยอะแล้วตกแต่งให้มันสวยแล้วก็เอายอดไปทานนะครับผม รู้จักไหมครับผักต้นนี้เขาเรียกว่าตูมซาอุ ตูมอินโด สะเดามาเล ตูมแขก หรือว่ามะตูมไทย มีหลายชื่อมากเลยนะครับผม สรรพคุณก็เยอะนะครับผม ต่อได้อ่านใน Google นะครับผมมันเป็นพืชวงเดียวกับ มะม่วงหิมพานต์หรือมะม่วงนะครับผมใช้ประโยชน์ได้รักษาอาการไขข้อสูดดมแก้หวัด รักษาอาการซึมเศร้า ทำให้ประจำเดือนมาไม่ปกติดีขึ้น ชงเพื่อเป็นยาระบาย แต่แนะนำให้ รับประทานดีกว่านะครับผมครับผมเพื่อนๆยังไงก็แค่นี้ก่อนนะครับผมยังไงก็ฝากไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดกระดิ่งให้น้าต่อด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ